โอเค ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องแอร์มาฝากนะครับวันนี้นะครับจะแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับการตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์แอร์ว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ที่บ้านเราทำงานปกติไหมนะครับ วิธีการเช็คนะครับก็คือใช้ แคมมิเตอร์นะครับหรือมัลติมิเตอร์ในการเช็คครับแบบนี้ตัวนี้นะครับโดยเช็คค่าโอห์มนะครับเช็คค่าโอห์มว่า ค่าโอห์มขึ้นไหมนะครับซึ่ง คอมเพรสเซอร์ที่จะตรวจเช็คในวันนี้นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ LG นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ Inverter นะครับมาเลยนะครับลอง ครับ การเช็คนะครับ โดยเช็คไว้ที่ค่าความต้านทานนะครับที่หัว โดยเช็คค่าความต้านทานนะครับที่หัว UVW นะครับของค่าของคอมเพรสเซอร์นะครับตรงนี้ครับ คอมเพรสเซอร์มันจะมีหัวมันอยู่ ที่มือ หัวคอมเพรสเซอร์มันจะมี UVW นะครับที่หัวคอมเพรสเซอร์ UVW โดยเช็คค่าความต้านทานนะครับ ในที่นี้เราไม่ได้ถอดนะครับเรามีสายต่อออกมาแล้วนะครับเป็นสายต่อจากหัว UVW นะครับ สายนี้3เส้นนะครับ3เส้นสาย UVW ต่อเข้าหัวนี้นะครับเรามาเช็คดูนะครับว่าค่า มีค่าความต้านทานไหมนะครับ ใช้งานได้ไหมนะครับ ในการเช็คนะครับทั้ง3เส้นนี้ต้องมีค่าความต้านทานเท่ากันนะครับทั้ง3เส้นนี้ต้องมีค่าความต้านทานเท่ากันพูดง่ายๆหัว UVW นะครับหัว U หัว U หัว U หัว V หัว W นะครับทั้ง3หัวต้องมีค่าความต้านทานเท่ากันนะครับ เรามาเริ่มนะครับเราไปที่ตั้งค่าไปที่ค่าโอห์มนะครับค่าโอห์มคือค่าความต้านทานนะครับ แล้วก็ เช็คเลยนะครับ โดยค่าความต้านทาน ที่นี้เลย โอเคดูครับค่าความต้านทานขึ้น 2.7 นะครับ ค่าความต้านทานขึ้น 2.7 สายสีฟ้ากับสายสีแดงนะครับ ต่อมานะครับสายสีฟ้ากับสายสีน้ำตาลนะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 2.7 นะครับ ต่อมานะครับอีกคู่หนึ่งนะครับอีกหัวหนึ่งนะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 2.7 นะครับ สรุปว่า คอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ปกตินะครับคือทั้ง3หัว U V W ต้องมีค่าความต้านทานเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ หยุด ครับต่อเลยนะครับแถมอีกนิดนึงนะครับเมื่อเราเช็คว่าคอมเพรสเซอร์เราทำงานปกติแล้วคราวนี้เรามาดูพัดลมมั่งนะครับพัดลมว่า พัดลมคอยล์ร้อนเราทำงานปกติไหมพัดลมตัวนี้เป็น พัดลม AC นะครับเป็นพัดลม AC นะครับ220 โวลต์นะครับ220 โวลต์ถึง240 โวลต์นะครับพัดลม AC ทีนี้เรามาเช็คดูว่าพัดลมเนี่ยใช้งานได้ปกติไหมวิธีการเช็คของพัดลม AC นะครับ คือมันจะมีสายอยู่3เส้น นะครับสายพัดลม AC มีสาย3เส้นนะครับ คือแต่ละสายแต่ละเส้นเนี่ยต้องมีค่าความต้านทานขึ้นเท่านั้นนะครับค่าความต้านทานขึ้นแสดงว่าพัดลมใช้งานได้ปกติอ่ะเรามาลองเลยนะครับ วิธีการเช็คนะครับก็ไปที่ค่าโอห์มเช่นกันนะครับ ค่าความต้านทานต้องขึ้นเท่านั้นนะครับ มีค่าความต้านทานขึ้นนะครับ 0.853 กิโลโอห์มนะครับมาเส้นต่อมานะครับ เส้นต่อมา ค่าความต้านทานขึ้น 0.518 กิโลโอห์มนะครับ ครับอีกคู่ต่อมานะครับ ค่าความต้านทานขึ้นที่ 335 โอห์มนะครับคือทุกเส้นนะครับต้องค่าความต้านทานต้องขึ้นเท่านั้นนะครับถึงจะปกตินะครับสรุปแล้วว่าพัดลมตัวนี้ ปกตินะครับไม่ได้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ สรุปนะครับการตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์ Inverter นะครับคือต้องเช็คที่หัวนะครับที่หัวคอมเพรสเซอร์นะครับโดยค่าความต้านทานนะขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องเท่ากันนะครับ ถึงจะปกตินะครับในส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ AC ก็วัดค่าความต้านทานต้องขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ท่านสามารถเอาไปตรวจเช็คเองได้เลยนะครับก็ขอให้ความรู้จงมีแก่ท่านนะครับสวัสดีครับ